สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภ ในเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเริ่มจับไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่นี้ครับ Page of Pentacles ไพ่ Page of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง ความร่ำรวยแต่เป็นความร่ำรวยที่ บ่งบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ย คิดถึงเรื่องเงินเป็นหลักพูดง่ายๆคือจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดีนะดีนะเลยบอกว่าคนที่เป็นเด็กคนเนี้ย ตั้งแต่เล็กเขามีภาษีมากกว่าดาบมีภาษีมากกว่าถ้วยมีภาษีมากกว่าไม้เท้าตรงที่ว่า เป็นเรื่องเงินนั่นเองเลยบอกว่าเด็กคนนี้อาจจะเดี๋ยวผมพูดนะว่า เอาพื้นดวงราศีพฤษภก่อนนะคือผมจะบอกว่า ราศีพฤษภเนี่ย เกิดมาก็มีชัยชนะมากกว่าราศีอื่นๆในเรื่องของ mindset เรื่องเงินแล้วว่าเรื่องเงินเนี่ยเขานำหน้าคนอื่นเลยสำหรับราศีพฤษภ เพราะง่ายคือบางคนที่เป็นผู้หญิงราศีพฤษภบางคนนะ เกิดเป็นลูกคุณหนูคุณนายหรือบางคนถ้าไม่ได้เป็นลูกคุณหนูคุณนายต้องเดือดร้อนหรือว่าอาจจะเป็น เป็นเป็นเป็นลูกผมพูดตรงๆนะบางคนเป็นลูกชาวนาหรือลูกคนต่างจังหวัดอะไรที่แบบไม่ค่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็มักจะได้สามีที่มั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตหรือบางคนไต่เต้ามาจน จนมันได้ดีอ่ะมีโชคแบบประหลาดประหลาดมีอะไรดีๆหรือได้เรียนรู้หรือได้รู้จักอะไรดีๆในตอนโตหรือในอนาคต คุณไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดเรื่องเงินในทางดีอยู่แล้ว เลยบอกว่าอันนี้พูดพื้นดวงก่อนว่า บางคนคิดว่าเงินไม่ดีเงินเป็นของไม่มีค่าพวกเงินทองอะไรต่างๆเป็นของที่แบบนอกกายมันจะมีบางราศีคิดอย่างนี้นะซึ่งราศีอาจจะไม่ใช่เรื่องราศีก็ได้เป็น mindset เฉพาะตัวของคน ซึ่งราศีพฤษภส่วนมากและเกือบเกือบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ มักไม่ได้คิดอย่างนี้และมีทางซิกแซกมีทางหนีในเรื่องของเงินบางคนทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารหรือเป็นผู้ตัดสินชะตาในเรื่องเงินให้กับคนอื่น โบรกเกอร์อะไรพวกนี้หรือจะเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินมักจะไปได้สวย และผมจะบอกอะไรคร่าวๆให้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวราศีพฤษภมักจะโชคดีเพราะว่ามักจะได้รับการเอ็นดูอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย นะ เลยบอกว่าราศีพฤษภส่วนมากโชคดีบางทีบริการก็เก่ง บริการเก่งบางทีรู้จักไม่ได้ฉอเลาะนะแต่เขาเรียกว่ารู้จักพลิกแพลงรู้จักว่าเออคนนี้มันคิดอะไรคิดอะไร ว่าบางทีนะมันจะบอกว่า ชนะนอนมาเลยอ่ะสำหรับราศีพฤษภถ้ารู้จักคิด ผมใช้คำนี้แล้วบอกว่าไพ่ใบนี้มันตอบอะไรมันตอบถึงพื้นดวงพื้นดวงคืออะไร พื้นดวงก็คือคร่าวๆที่ว่าเฮ้ยราศีพฤษภเกิดมาทั้งชีวิตมันจะมีภาพรวมยังไงเป็นยังไงในทั้งชีวิตซึ่งผมก็พูดไปคร่าวๆแล้วเมื่อกี้ว่าทั้งชีวิตราศีพฤษภมันเป็นอย่างไรนี่คือข้อดีที่ตอบได้ และส่วน ดวงจรดวงจรก็คือดวงณขณะนี้ว่าช่วงนี้คร่าวๆของราศีพฤษภมันเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวก็ตอบในไพ่ใบนี้อย่างกันเพราะมันคืออย่างอย่างใกล้เคียงกัน ส่วนไพ่ใบที่สองมันคืออดีตที่ผ่านมาคุณไม่ต้องไปเอาอดีตที่แบบอ่าพระเจ้าเหาอะไรอย่างนั้นหรอกแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออดีตที่บ่งบอกว่าสักเดือนก่อนสองเดือนก่อนสามเดือนมันไม่มีกำหนดนะมันคืออดีตคร่าวๆที่ผ่านมาพอเข้าใจนะครับส่วนไพ่ใบที่สามมันคือปัจจุบัน ปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือช่วง ตุลาพฤศจิกา พอเข้าใจนะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยแหละโดยคร่าวๆมันไม่ได้ตอบชัดเจนหรอกว่าเดือนนี้เดือนไหนวันไหนมันคร่าวๆส่วนอนาคตก็คืออนาคตที่ถัดจากตุลาพฤศจิกาเป็นต้นไป นะครับผมใบที่สี่เรามาเริ่มทำนายกัน ไพ่ใบนี้บอกว่า เด็กคนนี้ ถ้าเป็นราศีพฤษภมักจะเป็นเด็กที่สุภาพเรียบร้อยน่ารัก นะแป๊บหนึ่ง ถามว่าสุภาพเรียบร้อยน่ารักยังไง อย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้สุภาพเรียบร้อยน่ารักก็มักจะมีผู้ใหญ่รักและเอ็นดู บางทีบางคนเรื่องของเสน่ห์นี่มันแปลก บางคนไม่ได้สุภาพเรียบร้อยน่ารักเลยออกจากแก่นแก้วแก่นกะโหลกแต่สมมติจะบอกผู้หญิงได้ภาษีมากกว่าผู้ชายนะสำหรับราศีพฤษภ บางคนเนี่ยแก่นแก้วแก่นกะโหลกจะตาย แต่ว่าทำไม ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่รักก็เพราะว่าเขามีเสน่ห์ เสน่ห์ในที่นี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าราศีพฤษภเป็นดาววีนัสดาวศุกร์ดาวศุกร์พวกนี้มันเป็นดาวที่อ้าวผมเปรียบเปรียบเทียบพระแม่ลักษมี มีเสน่ห์ไหม ขนาด <laughs> อ่าพระวิษณุเราก็รู้อยู่นะว่าเป็นฉายาของใคร ยังยังอ่ะบอกผมพูดประมาณนี้เลยบอกว่า ตัวแทนของเงินตราตัวแทนของความมั่งคั่งตัวแทนของเสน่ห์เวลาผู้หญิงจะไปบนบานศาลกล่าวหรือจะไปขอพรเรื่องความรักการเงินเขาไปขอพรที่ใคร ก็ไปขอพรกับพระแม่ลักษมีเนี่ยแหละ เลยบอกว่า พระแม่ลักษมีเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งและความรักความอุดมสมบูรณ์และราศีพฤษภก็อยู่ในเรือนของพระแม่ลักษมีพอดี พระแม่ลักษมีเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทพวีนัส เทพวีนัสก็คือเทพแห่งดาวศุกร์ มาอยู่ในเรือนเดียวกันก็คือเทพที่คุ้มครองราศีพฤษภอยู่ เนี่ยถึงบอกว่าเป็นแบบนี้แหละก็ถึงเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งและวัวก็เป็นสัญลักษณ์ประจำราศีพฤษภก็คือวัววัวพอเข้าใจไหมทอรัสก็คือทอรัสก็คืออ่าตัวที่ เป็นสัญลักษณ์ของราศีพฤษภ เลยบอกว่าราศีพฤษภโชคดีมีชัยในเรื่องของการลงทุนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง เช่นเรื่องของการเล่นหุ้นเรื่องของการลงทุนในแร่ต่างๆเรื่องของการลงทุนในศิลปะพระแม่ ลักษมีเป็นพระแม่ที่หรือเป็นเทพีที่ สามารถทำเกี่ยวข้องกับ ความสวยงามหรือสิ่งของสวยงามได้อีกเหมือนกัน แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาได้ด้วยเพราะวัวหรือพระแม่ลักษมีหรืออะไรประมาณพวกเนี้ย สามารถทำหรือจับอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาได้ด้วยอสังหาถ้าราศีพฤษภคนไหนที่ทำอะไรเกี่ยวของมีค่าของสวยงามผมสรุปรวบเลยนะ หรือรวมถึงอสังหา หรือจะเป็นศิลปะ จะรุ่ง หรือของโบราณต่างๆเออผมใช้คำนี้แล้วคุณก็ไปแยกย่อยกันเองว่ามันคือเกี่ยวกับอะไรบ้างหรือมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณยังไง เลยบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยและผมพูดตรงๆนะว่าของที่เกี่ยวข้องกับพวกนั้น เกี่ยวข้องกับที่ถือเหรียญหมดเลยเพราะของพวกนี้มันคืออะไรมันคือสินทรัพย์สมัยโบราณ ผมพูดตรงๆแล้วนะสินทรัพย์สมัยโบราณก็คือวัวอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือสินทรัพย์สมัยโบราณที่ดินอย่างเงี้ยถามว่าไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปสักเท่าไหร่ที่ดินก็ยังคงมีค่าเสมอ พูดตรงๆเลยสมัยก่อนคนโบราณ แย่งชิงอาณาเขตเขาแย่งชิงนะเขาก็แย่งชิงที่ดินประเทศอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขารบไปแย่งประเทศเขาก็ต้องแย่งประเทศเขาก็แย่งแผ่นดิน เห็นไหมไอ้เห็นเด็กคนนี้ยืนอยู่บนแผ่นดินที่อุดมเขียวขจี ผมพูดพื้นดวงจบแค่นี้นะแต่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภยังไงนะถ้าคุณอ่ะผมพูดประมาณนี้แหละ เรามาพูดถึงดวงจรดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานาน เราบอกว่า ราศีพฤษภ ช่วงนี้เนี่ยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และจะบอกว่าเด็กคนนี้จับเงิน เลยบอกว่าอาจจะได้โชคลาภจากเด็ก โชคลาภจากเด็กต้องดูก่อนว่าคุณเป็นคนที่อายุมากหรืออายุน้อยถ้าคุณเป็นคนที่อายุมากแล้วอาจจะได้โชคลาภจากเด็ก คือ เด็กจะเอาเงินมาให้ก็คือหมายถึงว่าเอาเหรียญมาให้ อย่าเข้าใจผิดนะว่าเป็นเหรียญจริงๆบิตคอยอะไรอย่างนี้อย่าเข้าใจผิดนะคือจะบอกว่าเอาเหรียญมาให้ในที่นี้คือหมายถึงว่าเอาทรัพย์เอาสมบัติเอาอะไรอย่างนี้มาให้หมายถึงว่าเขานำสิ่งดีๆมาให้คุณต้องเข้าใจความหมายถึงผมพูดให้ออกนะเดี๋ยวบางคนงงอีกเลยเอาเหรียญมาให้เอาเงินมาให้เอาทรัพย์มาให้เนี่ยเลยบอกว่าบางทีคุณดิวกับเด็กไว้คุยอะไรกับเด็กไว้หรือบางทีอาจจะ ทำอะไรก็ได้กับเด็กอ่ะ เขาจะเอาสิ่งดีๆมาให้ก็คือสร้างมิตรไว้เถอะ เลยบอกว่าบางที อาจจะถ้าเกิดคุณอายุน้อยเป็นอย่างไรคุณอายุน้อยอย่างเช่นสมมติอายุสักก็คงพอเข้าใจอ่ะก็คือจะบอกอายุไม่มากอ่ะ ก็อาจจะได้โชคลาภ สร้างเองเข้าใจไหมคือสร้างเองหมายถึงว่าผลิตเงินได้เองเลยอ่ะผลิตเงินได้เองหมายถึงว่าหาเงินหาทองได้เองโดยที่ไม่ได้จำนวนมหาศาลแล้วผู้ใหญ่ยอมรับผู้ใหญ่ช่วยเหลือพอเข้าใจนะ ต่อไปที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะมีปัญหาหนักหรือเจออะไรกระทันหัน บางคนเนี่ยไพ่ใบนี้จะบอกว่า มันเป็นณตอนนี้นะณตอนนี้แต่นี่คืออดีตนะอย่าเข้าใจผิด เลยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเจออะไรกระทันหันที่ทำให้ คุณสะดุด ไพ่ใบนี้บางคนบอกว่าน่ากลัวมากเพราะมันเป็น tower ตึกถล่มก็เลยบอกว่าบางทีถ้าใครที่ ดวงตกมากๆสำหรับราศีพฤษภ อาจจะออกจากงานอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณช็อกช็อก cinema หรือบางคนก็อาจจะแบบเจออะไรบางอย่างที่ทำให้แบบ อ่าเขาเรียกว่า ตั้งตัวไม่ทัน หรือบางคนอาจจะ อืมเจออะไรที่มันไม่ดีอะใช้คำเนี้ยที่ว่าทำให้คุณเนี่ยอ่าชะงักใช้คำนี้ เป็นไพ่ไม่ดีนะครับผม แต่มันคืออดีตที่ผ่านมาไม่นานนะ แล้วแต่ว่าคุณจะไปประยุกต์กับอะไร แต่พอมาดูปัจจุบันในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา คุณจะบอกว่ามันจะมีผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิต ผู้ชายคนนี้อย่าเข้าใจผิดนะว่ามันเป็น ผู้ชายจริงๆที่แบบว่ามาเป็นแฟนคุณหรืออะไรมันหมายถึงตัวคุณก็ได้สำหรับราศีพฤษภ คือตัวคุณที่แบบทำให้แบบคล้ายๆเหมือนกับว่าอ่าเครียด กังวลหรือมีปัญหาหรือเขาเรียกว่าเครียดกับการเงินหาเงินไม่ได้ในช่วงนี้เลยแหละหาเงินไม่ได้หรือบางทีก็อาจจะแบบ แต่ผมคิดว่ามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาบนบนบนเนี่ย เลยทำให้แบบว่ามันน่าจะยากนะที่ว่าหาเงินไม่ได้เลยบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับ การที่ มีผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตมากกว่า ผู้ชายคนนี้อาจจะทำให้ราศีพฤษภเนี่ย เขาเรียกว่าชะงักในเห็นไหมเพราะมันมีไพ่ใบเนี้ยขึ้นมา เลยทำให้แบบว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นตัวขัดขวาง ศัตรูหรือบางทีเขาเป็นคนเขี้ยวมากทำให้ราศีพฤษภเนี่ย กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองเลยทำให้แบบว่าอย่างเช่นคุณอาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วผู้ชายคนนี้ขัดขวางงี่เง่าตลอดเวลา ต้องรับมือกับผู้ชายคนนี้ให้ดีแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นคุณ คุณนะคุณประโยชน์นะอืม ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายที่ผมจะพูดว่าดี คือได้ King of Pentacles หลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขาไป หรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนเป็น King of Pentacles จาก King of Swords เขาจะเปลี่ยนเป็น King of Pentacles ก็คือบางทีคุณได้รับอานิสงส์จากผู้ชายคนนี้ เลยบอกว่าราศีพฤษภเนี่ย ผมพูดอย่างหนึ่ง ทำตัวดีๆไว้เถอะ เวลามีใครพูดอะไร มีใครออกความคิดเห็นแบบผู้ชายคนเนี้ย ว่าสิ่งนู้นไม่ดี สิ่งนี้ไม่ดี สิ่งนั้นไม่ดี ยอมรับไปเถอะ อย่าไปเถียง อย่าไปใช้อารมณ์แบบไม่ดี ก็ยอมรับเข้าไป บางทีก็ต้องอารมณ์อร่วย เปลี่ยน อารมณ์ตัวเอง หรือบางทีก็ต้องแบบซิกแซกให้เป็น ซึ่งเป็นลักษณะของราศีพฤษภอยู่แล้ว อย่าไปโถโทษ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าผู้ชายคนนี้เข้ามา เขาอาจจะเปลี่ยนเป็น King of Pentacles ก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอผู้ชายคนใหม่ที่เป็น King of Pentacles เข้ามา ไพ่ใบนี้คือไพ่เศรษฐี อาจจะเปลี่ยนฐานะคุณไปเลยก็ได้นะครับผม หรือบางทีคุณอาจจะกลายเป็น King of Pentacles เอง ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายราศีพฤษภ นะครับผม ก็คือก็คืออู้ฟ้า ไอ้อู้ฟู่นะครับ ดีครับ สำหรับดวงมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ผมจะบอกว่าแรกๆไม่ดีนะ ในช่วงก่อนเดือน ก่อนเดือนนั่นน่ะ ก่อนเดือน กันยาก่อนเดือนตุลา ก่อนเดือนพฤศจิกา ไม่ดีเลย สำหรับราศีพฤษภบางทีอาจจะเจออะไรแจ็คพอต ที่มันทำให้ช็อก cinema นะครับ แต่ว่าพอเลยมาอันนี้ใช้คำเนี้ยเพราะมันได้ไพ่ใบนี้ก็สรุปจบดีนะครับ ดีมากด้วยนะ ไม่ใช่ดีแบบน้อยๆ ก็คือฝ่าฟันวิกฤตไปหน่อย แต่ถามว่าถามว่าไพ่ใบนี้คือพื้นดวง พื้นดวงออกใบนี้ยังไงก็ผ่านไปได้นะครับ ผมจะบอกว่าไม่มากก็น้อยคุณต้องเจออะไรที่มันไม่ดีอ่ะสำหรับราศีพฤษภแต่ก็ผ่านมาได้ ผมบอกแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะนะครับผม ถ้าคุณยังทำอะไรใช้อารมณ์ ไม่ดี แต่ถ้าทำอะไรประนีประนอมจะดีนะครับ ก็วันนี้ก็พูดซะละเอียดเลยนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้ไลน์เป็นลิงก์ ไลน์ tharush สองห้าหกเป็นช่องทางหลัก เป็น add friend นะครับผมก็พูดทุกคลิปแหละ ก็ใครที่ต้องการมา อันนี้คิดว่าทักมาเป็นนะ อืม บางคนทักมาไม่เป็นโทรศัพท์มา ก็ผมก็ไม่รับทุกกรณีนะครับผมจะรับแต่คนรู้จักนะครับ ก็เอ่อไลน์ดี tharush สองห้าหกก็ทักไลน์นะครับ มารับได้จำกัดนะไลน์ไอดี tharush สองห้าหกแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะสำหรับไลน์ดี tharush สองห้าหกถ้าใครต้องการเป็นเพื่อนกัน นะครับผม ส่วน Line oa มันจะเป็นช่องทางธุรกิจหน่อยนึง แต่ว่ามันก็ รับได้ไม่จำกัดก็ผมพูดแล้ว ก็คือผมเริ่มมาทำช่องทางนี้แหละสำหรับไลน์บีไอ้ไลน์โอไลน์ไลน์ โอ เอ นะครับ ส่วนใครที่จะทักเข้ามาผมดูสดๆผ่านทางโทรนะครับ โทรไลน์โทร call ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไป ดูสดๆผ่านทางโทร call เลย ก็เหมือนกับเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นหมอดูที่เต็มที่กับคุณ ปรึกษาการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งรวยหรือความรักหรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ นะครับ ผมก็เต็มที่นะครับ ใครต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือที่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานนะครับ สี่อย่างจุใจไฟกระพริบเต็มที่สำนักงานเลย แบบ วี ไอ พี นะครับผมก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ แต่เห็นตัวเป็นแบบจับมือคุยกันก็พอรู้อยู่นะ ว่าจับมือคุยกันแบบเห็นตัวกันเป็นๆมัน เห็นลายมือกันเป็นๆนะก็คือคุยกันแบบเห็นตัวพอเข้าใจนะ ก็คือมีวิธีหนึ่งคือ ลายมือพี่ซีจนก่อนเรสชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมแบบแบบ ธรรมดากับแบบ วี ไอ พี ถ้าแบบธรรมดามันจะแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าแบบ วี ไอ พี ก็ยาวๆกันเลย ถ้าธรรมดาก็มาได้ ก็ราคาจะย่อมเยาลงมานะครับผมก็ประมาณนี้ ก็เข้าใจโดยทั่วกัน นะครับผมก็ใครก็ยังก็ทักมาแหละนะครับ ก็เห็นใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่ว่าคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งไปเรื่อยๆฝากกดถูกใจกด subscribe กดอะไรนะกดกดนะนี่ไลน์แค่นี้สวัสดีครับ